เวลาเฮาทานปัจจัยทั้งสี่มีอาหารยารักษาโรค เครื่องนุ่งห่มหรือว่าที่อยู่อาศัยคือการสร้างกุฏิวิหารต่างๆนี่แหละ สร้างถนนก็ตาม ไอ้ หนังสือเอามาทานก็ตาม สร้างพระไตรปิฎกนะก็ตาม ขึ้นอยู่กับเจตนาสิมีอานิสงส์มากหรือบ่อานิสงส์มาก ส่วนคำว่ามีผลมากเสมอกันเบิดในผลของท่านแต่ละอันแต่ละอย่างคือท่านสิ่งใดย่อมได้สิ่งนั้นอยู่แล้วแต่ว่าอานิสงส์ทางปัญญาเนี่ย สิต่างกัน เจตนาในการทานนี่คือว่าเฮาทานอาหารนี่ ในการทานของข้าพเจ้าเนี่ยขอให้ข้าพเจ้าจงได้เป็น เทวดาในสวรรค์ชั้นจาตุมจังสิ ถ้าเฮาตามระลึกนึกถึงในขณะที่ว่าจิตสุดท้ายสิตายเฮาก็ได้เป็นคือกันแต่ว่าเมื่อหมดบุญแล้ว เบิดฤทธิ์ของบุญตัวนั้นแล้วก็ต้องกลับขึ้นมาเกิดคือเก่า สิเป็นทานหยังก็แล้วแต่ เป็นผ้าเป็นบาตรเป็นการสร้างสิ่งใดก็แล้วแต่ ขอผลทานของข้าพเจ้านี่จงทำให้ข้าพเจ้า ได้เป็นเจ้าคนนายคน นี่มันสิตัดอานิสงส์ทางปัญญาแบบนี้ ขอผลทานของข้าพเจ้านี่จงให้ข้าพเจ้าถูกหวยอย่างสิ่งก็คือกัน ได้ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งก็แล้วแต่ แต่แนวจังสี่นั่น บ่อธิบายดอก อันถูกหวยลอตเตอรี่อย่างนั้น ขอให้ข้าพเจ้าจงได้เป็นเจ้าฟ้ามหากษัตริย์ ท่าน จังซี่ ถ้าบุญมันถึงมันก็ได้เป็นคือกันสิ่งเหล่านั้น ขอผลทานของข้าพเจ้านี่จงให้ข้า จงได้เป็นเทวดาชั้นนั้นชั้นนั้นก็ว่าไปอันนี้ ถ้าเฮาตามระลึกนึกถึงไปตามเจตนานั้นก็ได้เป็นแต่ว่าเบิดบุญเบิดฤทธิ์ของบุญแล้ว ก็ได้กลับลงมาเกิดคือเก่า แต่ว่าทานอันใด ที่เฮาเวลาเฮามาเฮ็ดทานขอ ทานที่ข้าพเจ้ากระทำนี้จงเป็นปัจจัยให้ข้าพเจ้าสิ้นอาสวะ หมายถึงปรารถนาพระนิพพานนั่นแหละทานอันนั้นแหละจึงมีอานิสงส์มาก เจตนาของเฮาคือการสละออกสละความยึดมั่นถือมั่นสิ่งของอันเป็นปัจจัยสี่ที่เฮามีอยู่ สิหามาด้วยแรงงานแรงกายของเจ้าของเอง ที่มีอานิสงส์มากก็คือว่าทานเพื่อให้เป็นปัจจัยให้ข้าพเจ้าจงเป็นผู้สิ้นซึ่งอาสวะเถิดจังซี่ ก็คือว่าพระนิพพานนั่นแหละ ที่บอกเฮาสดสั่นหวนๆเอาจำง่ายๆเฮ็ดบุญหยังก็สร้างนี่ขอให้เป็นปัจจัยสู่พระนิพพานอย่างเดียว บ่ต้องตกใจว่าผลที่เฮาทานไปสิบ่ได้ดอกได้คือเก่า เสมอกันได้แบบนั้น ว่าทานข้าว จังซี่ ก็ได้ข้าวตามนั้นก็ได้กล้วยตามนั้นก็ได้อาหารตามนั้นก็ได้ หลายๆอย่างที่เฮาเฮ็ดไปตามนั้น แต่ว่าอานิสงส์แห่งปัญญา ถ้าเฮาทานเพื่อให้เป็นปัจจัยให้ข้าพเจ้าสิ้นซึ่งอาสวะนั่นสิ มีการอธิษฐานในการทานสำทับอยู่เรื่อยเรื่อยเรื่อย บุคคลผู้นั้น เมื่อระลึกนึกถึงทาน ซึ่งเป็นผู้มีกายเป็นดุจดังพรหมเด้บ่ได้ต่ำเด้บัดนี้ อานิสงส์คือทางปัญญานั้นแต่น้อมนำให้บุคคลผู้นั้นได้อนาคามีเป็นผู้ไม่กลับมาเกิดอีก มันแม่นหน่อยเด้ ที่ บอกทุกๆคนเคยบอกไว้ว่าทานโดยบ่ต้องปรารถนาอีหยังนั่นแหละ พวกเธอทั้งหลายนั้น พึงเป็นมิตรกับเหล่าหมู่ เทวดาชั้นอนาคามีนั่นเอง คือท่านบ่ปรารถนาหยังก็คือพระนิพพานคือเก่านั่นแหละ บ่ปรารถนาหยัง แต่ถ้ามีการปรารถนาคือการทำทานทำบุญแลกของอานิสงส์มันสั่น แต่ผลบุญได้ซ้ำเก่า ท่านให้หมูให้หมาให้ไก่ให้กาให้ปูให้ปลาก็ตาม เนี่ย ของท่านนั้นบ่ได้สูญหายของท่านนั้นได้เป็นปกติ แต่ว่าเจตนาเฮานี่เพื่อ สิ้นอาสวะหรือว่าเพื่อนิพพานนิพพานนั่นแหละ ตัวนี้สิอานิสงส์มาก เพราะว่ามันเป็นเจตนาธรรมสิขึ้นเตือน เวลาเฮา ไปพึ่งเป็นมิตรกับหมู่ เทวดาทั้งหลายนั่นล่ะ ธรรมสิเตือนแล้วก็สิมีโอกาสในการได้ฟังธรรมของพระพุทธเจ้าเวลาอยู่เทิงสวรรค์ ได้ฟังธรรมของพระอริยสงสาวกผู้เพิ่น มากด้วยฤทธิ์ จังว่าเวลาเฮาทานหรือว่าทำบุญหยังก็ตาม ปรารถนาพระนิพพานอย่างเดียวอย่าไปปรารถนาต่ำขอให้ข้าพเจ้าจงผู้สิ้นซึ่งอาสวะก็ได้ขอให้ข้าพเจ้าจงถึงซึ่งพระนิพพานในปัจจุบันชาตินี้เถิดก็ได้ เดียวกันนั่นแหละ สิ้นอาสวะ พยายามอย่าทำบุญแลกของ ที่นี่ ในการที่เฮา สิใส่บุญให้เป็นประโยชน์แบบใด คือสิ่งที่เฮาท่านไปสวดมนต์มากน้อยก็ตามขึ้นอยู่กับ ความสงบของจิตขึ้นอยู่กับ การตั้งจิตของเฮาเองแล้วก็อุทิศบุญไป วันนี้ใส่ ผลบุญที่มันมีในสามัญญผลคือปัจจุบันนี้ เฮาต้องการสิ อยากสอบเลื่อนตำแหน่งหรือว่า อยากสอบเพื่อจะเข้าทำการทำงานหยังก็แล้วแต่ ให้อุทิศบุญไปณสถานที่นั้นๆคือสถานที่ที่เฮาไปสมัครสอบไว้นั่นแหละมันต้องจำได้นะ เราไปสมัครสอบไปใส่ ในการทำงานตรงนั้นนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธธรรมสงฆ์ขอบุญที่ข้าพเจ้ากระทำนี้จงถึงแด่ภูมิเทวดาและ รุกขเทวดาที่อาศัยอยู่ณสถานที่แห่งนั้น ขอท่าน เมื่อได้รับบุญแล้วขอท่านจงมีความสุขสมหวังเถิด อย่าแลกของเด้เข้าใจว่าล่ะ อย่าแลกว่าขอให้ท่านทั้งหลายจงดลบันดาลให้ข้าพเจ้าสอบผ่านสอบได้สมใจปรารถนาจังซี่อย่าไปแลกเด้ เอาแค่นั้นล่ะเขารู้ในเจตเขาสิรู้ในเจตนารู้ว่าเจตนามันรู้อยู่แล้วล่ะเรื่องเจตนาเพราะว่าเขามันฟังภาษาใจเขาไม่ได้ฟังภาษาเสียงคน มันออกจากใจสิ <coughs> ตัวหรือว่าจริงเขาก็รู้อยู่แล้วพวกนั้นนะพวกเทวดานะ เมื่อเข้าไปสอบกัน แม้ที่คิดว่าออกกระซัง เขาสิ ซื้อกระแสให้เฮา เฮ็ดได้ดอก เพราะว่าเขาก็ได้บุญจากเฮาโอ้คนผู้นี้เนี่ย คนเฮาถ้าบ่มีบุญรองรับพ่อในตำแหน่งการงานอย่างก็แล้วแต่ในตำแหน่งในการงานในหน้าที่ต่างๆบุญบ่พอบ่ได้เป็นดอก โอ้คนผู้นี้เป็นคนมีเมตตาคนผู้นี้กว้างขวางเว้ย เทวดาเขาก็ซอยได้บัดนี้ นั่นแหละสิ่งลึกลับที่ซอยเฮาแบบนั้นแหละ อุทิศบุญให้สถานที่นั่นๆหรือว่าแม้กระทั่งว่าบุคคลที่เขาเกลียดเฮาที่สุด ท่านยังได้กระสร้างแต่ว่าขอให้ออกจากใจเฮาเองโดยเฮาบ่มีปฏิฆะอาฆาตกับเขาเด้ บ่เกิน3 เดือนตายเบิด แม่นสิด้วย ท่านเข่าก็ตามสวดมนต์นิดหน่อย ก็ตาม ทางที่หนึ่ง จะกลับร้ายกลายเป็นดีคือเขาจะมาเป็นมิตรกับเรานะ ที่สองถ้าเขาบ่สามารถที่จะกลับใจได้พังเลยหมายถึงตาย คนผู้นั้น แต่ว่าบ่ได้ทำด้วยความโกรธเด้ทำด้วยความว่างทำด้วยความใจแล้วก็ปรารถนาหวังดีอยากให้เขาพ้นทุกข์จริงๆ ออกจากความเป็นจริงจากความรู้สึกใจของเขาเลยเด้ ขอบุญที่ข้าพเจ้ากระทำทั้งหมดนี้จงถึงแด่ออกสื่อผู้นี้เลย เนี่ยออกสื่อเนี่ยแด่นางกอนายกอเนี่ย และเทวดาที่รักษาท่านผู้นี้นี่ออกสื่อไปเลย แต่ว่าบ่ได้มีเจตนาหรือมุ่งหมายในความรู้สึกจริงของเฮากูจะให้มึงตายชิบหายไว้ปวงแต่ว่าปากนี่เบ้าออกไปโดยการคือเป็นคนดีแต่ว่าบ่แม่นต้องออกจากใจปากใจความรู้สึกอันเดียวกันตรงกันตัวนี้ บ่เกิน3 เดือนตายเบิด แต่ว่าเฮาพวกเฮาซ้ำพวกเฮาสิเฮ็ดได้อยู่บ่ล่ะ ศูนย์ได้จังสิยังคือมีเจตนาว่าอยากให้มันชิบหายหรือจังสิเฮ็ดนะว่าล่ะ นั่นแหละเป็นจั่งซั้น บุญนี่ สามารถเฮ็ดให้สำเร็จได้เบิดทุกอย่าง บ่ว่าสิเป็นการปรารถนาพระพุทธเจ้าผู้ใดอยากเป็นพระพุทธเจ้าก็สร้างบุญไปตามนั้นแหละบารมี30ผู้ใดอยากเป็นพระปัจเจกพุทธเจ้าก็สร้างไปบารมี20อย่าง2อสงไขยแสนกัป ผู้ใดอยากเป็นพระสาวกจังสิ เลิศแบบใดก็ตาม1อสงไขย แสนกัป แล้วก็เป็นสาวกใหญ่2สาวกบารมี2 2อสงไขย แสนกัปคือพระโมคคัลลาภาสารีบุตรจังซี่ นั่นแหละจังว่าบุญนี่เฮ็ดให้สำเร็จได้เบิดทุกอย่างถ้าบุญมันพอมันเป็นได้ แม้กระทั่งว่าการอธิษฐานเพื่อให้ได้แก้แค้นก็ยังเฮ็ดได้ คือพระ องคุลิมานจังซี่ เรื่องเล่าของเพิ่นมันมีมาแล้ว ตั้งแต่เพิ่นเกิดเป็นควายป่าพุ่นล่ะ เขาฆ่าเพิ่นแนวใดคนในบ้านนั้นลุ่มเพิ่น นิสัยสมัยศาสตร์หนึ่งเพิ่นเกิดเป็นควายป่า เป็นควายถึกใหญ่มีกำลังกล้าเวลาชาวบ้านเขาไถให้ไถนาตามธรรมดาเดือน5เดือน6เดือน6เดือน7มันห่าวฝนตกใหม่ ควายป่าถึงออกมาหาส้นควายบ้านคือมาหาท่าส้นตัวนั้นโตนี่ก็มีไผสู่ราคาหักคาหานเบิด หลายๆไปส้นหมู่บ้านนั่นไปส้นหมู่บ้านนี่ ไปส้นควายบ้าน แต่นี่คนที่เขาบ่มีควายไถนา เดือดร้อนลำบากเฮ็ดจังไดน้อเนี่ย ก็เลยเฮ็ดซ่องเป็นที่ล่อ ควายป่าตัวนี้ จากป่ากว้างไปหาแคบนั่นแหละแล้วเอาควายตัวหนึ่งไปล่อ ไปล่อเพิ่นก็ ตีนขวดดินทวนๆได้แล้วเพิ่นก็ไล่ล่ะ แล่นใส่เขาแล้วปึ้ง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 ไปเขาก็ดึงควายของเขาเขาซ่องนั่นแหละมันก็แล่นไล่เขาซ่องนั่นก็แคบเขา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  จนไปว่าได้เขาก็ล็อกเพิ่นฆ่าเพิ่น คนเป็นพันนั่นแหละลุ่มฆ่าเพิ่นฆ่าเพิ่นกิน เพิ่นก็ติดอาฆาตที่แรกอาฆาตกูให้มึงฆ่าพวกนี้เลยหน้าเนี่ยเป็นกลับจิตนิดหน่อยเจตนาแรกแต่ขอกูได้ฆ่าคนพวกนี้ขึ้นทั้งเบิด สบัดต่อมามันเจตนาแรกมันได้อธิษฐานไปแล้ว บัดนี้ต่อมาก็สร้างไว้ด้วย เฮาสิขอสละเนื้อหนังมังสาเพื่อเป็นอาหารบอกของบุคคลเหล่านี้เนี่ยขอบุญนี้จงส่งผู้ข้าไปสวรรค์มันก็ไปอีหลีได้ล่ะ แล้วก็ไปเกิดในสวรรค์อีหลีอยู่ นั่นแหละ ในภพชาติต่อมาเราก็มา ลัดเอามันหลายศาสตร์ ลัดเอาศาสตร์เป็นองคุลิมาลโลด มันหลาย แม้กระทั่งว่าบางศาสตร์เล่า เกิดเป็นเจ้าแห่งศาสตราบ่มีผู้ใดสามารถฆ่าเราได้เด้ เป็นเจ้าแห่งสัตตามาตั้ง7 ชาตินั่นแหละ จนแม้กระทั่งชาติสุดท้ายที่เป็นองคุลิมานก็คือกันก็เป็นเจ้าแห่งสัตราในเมื่อเกิดพ่อใหญ่พราหมณ์พ่อเพิ่นนั่นน่ะ ปุโรหิตาจารย์ กับนางพราหมณี ขนาดพระเจ้าโกศลยังฝันเลยว่าคลังอาวุธนี่เกิดแสงสว่างไฟใหม่เนี่ยนั่นแหละ หลายอย่าง พ่อเพิ่นก็รู้อยู่ว่าลูกกูนี่เกิดมาขาสิขาพ่อขาแม่ แล้วก็แม่นั่นเวลาแพ้ท้องก็อยากกินเลือดพ่อ แล้วก็เจาะให้กิน เอาอยากกินก็ให้กิน เมื่อออกมาแล้ว ก็ว่าให้เอาไปขาทิ่มแหละแต่จังได้ก็ขาคนบักมากๆแน่ แต่ว่าด้วยความแม่ใจอ่อนก็บ่เฮ็ดดอก ก็เลยตั้งชื่อขึ้นว่าอหิงสกะแปลว่าผู้ไม่เบียดเบียนนะ อหิงสกะแปลว่าผู้ไม่เบียดเบียนตั้งชื่อรัดไว้ เป็นเคล็ดละสั่น แต่ว่าโดยบุพกรรมซึ่งมันเคยมีต่อกัน สุดท้ายมากอะมาเป็นโจรคือเก่านั่นแหละโจร ฆ่าคนตัดเอานิ้วมือ เมื่อเรา หนุ่มขึ้นมาได้อายุ16 ปี เราก็ไปเรียนอยู่ในสำนักตักกศิลา กรุงพาราณสี เรียนยังกระสร้างเราสิฉลาดแหลมคมเร็วกว่าหมู่เบิดมีความสามารถเสมออาจารย์ แต่ว่าพวกอิจฉาริษยาเล่านั่นก็มีคือกัน ซออาจารย์เป็นร้อยเทื่อพุ่นละกว่าเราสิสร้าง ที่จริงบ่สร้างดอกหาวิธีว่าสิขจัดออกว่าเราเก่งเสมออาจารย์ เวลาหาวิธีว่าเคล็ดลับอันหนึ่ง ถ้าเจ้าอยากสำเร็จเคล็ดลับในวิชาอันเป็นของสูงสุดสุดยอดอยู่ในนี้ให้ไปตัดนิ้วมือคนมาเป็นเครื่อง บูชายัญในการเอาเคล็ดลับของคาถาของอาคมของวิชาทั้งเบิดนี้ให้ได้ แต่ว่าตัวอาจารย์คิดไว้กับพวกลูกศิษย์นั่นแหละพวกยุยงส่งเสริม ในการไปหาขาคนพันคนนี่สักมือหนึ่งจะต้องมีคนขามันได้ คิดไว้นั่นสั้น แต่ว่าโดยบุญที่เราเฮ็ดมา เลื่อนว่าเป็นเจ้าแห่งศาสตราเจ้าแห่งศาสตรานี่บ่อาจสามารถมีผู้ใดขาได้โดยอาวุธคือต้องตายเองบ่มีผู้ใดขาได้ ลักษณะนั้น นี่คือเป็นกรรมที่มันเกี่ยวกันมากกับของเพิ่นเอง นั่นแหละ จึงบอกว่าบุญนี่มันสามารถเฮ็ดไปแนวจังสี่ก็ได้ หลายๆเรื่องได้สิมันมี ที่เปรียบเทียบเอาไว้คือเรื่ององคุลิมาน แม้ชาตินี้ก็ได้ฆ่าคนถึงพันกว่าคน บ่แม่น999ดอก เราฆ่าที่แรกนั่น10 กว่าคนแรกนั่นน่ะเราสิเอาไปยัดไว้ตามโกนไม้ตาม ช่องหลืบหินมั่ง เหยี่ยวกินมั่งหนูคาบไปมั่งลืมมองมั่ง เราก็เป็นคนมีปัญญามากอยู่แต่ว่าเมื่อตัณหาตัวนี้เข้ามาครอบคลุมไปแล้วปัญญาเราก็เลยสั่นลงความจำอย่างต่างๆเราก็ทึบนั่นแหละ นี่เฮาเว้าเอาแค่จุดหมายที่ว่าบุญนี่มันสามารถทำได้ทุกอย่างเลยแม้กระทั่งเรื่องผิด นะ ในทางที่เป็นมิจฉาทิฏฐิมันก็สามารถสำเร็จได้ บ่ว่ามิจฉาหรือว่าสัมมาเฮ็ดได้เบิด จึงบอกว่าบุญนี่เปลี่ยนแปลงได้เบิดทุกอย่าง คือ ผู้ใดก็อาศัยคำว่าบุญนั่นแหละ ที่นี่คำว่าบุญ บัดนี้เฮามาแปลตรงโต โดยศัพท์ของพระพุทธเจ้าน่ะมันแปลว่าความสงบเย็นใจ ต่อคำว่าบุญบารมีซะบัดนี้ คำว่าบารมีแปลว่ากำลัง กำลังแห่งทาน กำลังแห่งศีลกำลังแห่งเนกขัมมะ กำลังแห่งปัญญากำลังขันติกำลัง วิริยะกำลังสัจจะกำลังเมตตา และ ถึงกำลังแห่งอธิษฐาน กำลังแห่ง อุเบกขา เนี่ยแปลว่ากำลังบารมีมันแปลว่ากำลัง กำลังทั้งสามกำลังกายกำลังวาจากำลังใจ แต่ว่าเพิ่นตัดเอาคำว่ากำลังใจ คือเพิ่นรวบเลยที่จริงแหละก็เป็นกำลังทั้งสามซึ่งออกจากใจคือกันนั่นแหละกับบ่ผิด กำลังทางกายเป็นผู้มากโดยอาหารเป็นผู้มากโดยทรัพย์สินสมบัติกำลังทางวาจาเป็นผู้เว้าอิหยังกระทางมีความกระทำได้พร้อมแล้วก็เป็นคนเว้ากล่าวคำจริง นะเป็นคนที่สำเร็จกำลังใจมีจิตใจเด็ดเดี่ยวกล้าหาญบักบันแม้สิปรารถนา การ สิเป็นพระพุทธเจ้าเป็นพระเจกหรืออิหยังก็แล้วแต่เถอะ ถึงขั้นว่ามีกำลังใจในการตัดประหัตประหารกิเลสเพื่อสิเข้าพระนิพพานในชาตินี้จังซี่นะ ได้ทั้งนั้น นั่นแหละบุญ พวกเฮาเข้าใจได้ว่าบุญบุญบุญ แต่จริงๆก็บุญบารมีนั่นแหละตีเบ้าควบกันเอา แยกออกมาเป็นศัพท์เป็นอย่างเพื่อให้เกิดความเข้าใจ บุญคือความสงบคือความเย็นใจ สูงสุดของบุญก็คือ เข้าพระนิพพานนั่นแหละ เฮาบอกโดยรวมทุกคนก็พอเข้าใจแล้วล่ะแนวจังซี่ เวลาเฮาทำบุญหยังก็สร้างเด้อบัดนี้เด้อ ทานปัจจัยทั้งสี่อย่าง ก็ขอให้ตั้งจิตปรารถนาขอทานที่ข้าพเจ้ากระทำนี้นี่ หรือว่าขอผลบุญที่ข้าพเจ้ากระทำนี้จงเป็นปัจจัยข้าพเจ้าถึงซึ่งพระนิพพานในปัจจุบันชาตินี้เถิดซึ่งเฮาเป็นประจำอยู่แล้วในการเว้า บางคนอาจจะชินคำว่าขอให้ข้าพเจ้าจงสิ้นอาสวะ ก็ได้นะ เฮาเว้าเรื่องว่าขอบุญนี้จงเป็นปัจจัยให้ข้าพเจ้าถึงพระนิพพานในปัจจุบันชาตินี้เถิดเป็นการย้ำเตือนตอกย้ำเจ้าของเองเอาต้องมีลงปัจจุบันพร้อมอย่าว่าอนาคต หลายๆคนมันผ่านคำว่าอนาคตมาจนว่าฮอดพระพุทธเจ้าโคดมมาพอแห้งแล้ว มันเลยบ่ถึงจักเทื่อคือมื้ออื่นล่ะมันบ่ฮอดจักเทื่อ บ่ฮอดถ้าฮอดมื้อนี้ก็เป็นมื้ออื่นถ้าฮอดมื้อนี้ก็เป็นมื้ออื่นอยู่เพราะเท่านั้น มีแต่อนาคตการโน่นเพลินบ่ต้องไปว่าดอกบ่ฮอด นั่นแหละ ทุกสิ่งทุกอย่างจึงเปลี่ยนแปลงได้โดยบุญ ทานหยังก็แล้วแต่เด้อบาดนี้ให้ว่าจังซี่ ศีลมีอยู่แล้วทุกคนตอนนี้มีบริสุทธิ์เบิดในศีลห้าบ่มีผู้ใดคิดจักไปฆ่าผู้ใดอยู่แล้วอยู่นี่ บ่หาตะขอ บ่หาตะขอ เป็นของมันเองแต่ทุกคนนี่น้อมจิตเข้าเพื่อที่ฟังธรรมอยู่แล้ว ศีลก็เกิดเองในหันเนกขัมมะก็เกิดเองในหันเด้บัดนี้วิริยะขันติก็อยู่ในนี่ล่ะ อยู่ในนี่สัจจะคือการฟังความจริงโดยธรรมจังซี่ก็อยู่ในนี่อีก ที่เพิ่นว่าภาวนาเนี่ย เป็นบุญใหญ่สูงสุดเพราะว่ามันครบหมดทุกอย่างอยู่ในนี่แล้ว จาคะแปลว่าการบริจาคหรือทานก็สร้างนี่เฮากำลังทานความโลภเด้นี่เฮามานั่งอยู่นี่ทานความโลภของเจ้าของออกทานความโลภความโกรธความหลงของเจ้าของออกเด้นี่ เพื่อสิมาฟังความจริงเนี่ยมันก็ได้ทานอยู่นี่แหละเห็นบ่ ทานการฆ่าสัตว์ แต่สมมุติว่าพวกหากบหาปูหาปลาเด้ซั่นบ่ไปหามาในมื้อนี้แน่มันก็เป็นการทานชีวิตผู้อื่นไปในตัวเลยซึ่งเฮาบ่รู้ผลของมัน ถึงมาเปรียบเทียบว่าภาวนานี่เป็นบุญอันสูงสุด มันได้ครบวัตถุอย่างอยู่ในนี่แหละ โดยที่เฮาเข้าใจว่าบุญว่ากับของบ่ได้ นั่นแหละ ฉะนั้นบุญหยังก็แล้วแต่ทานหยังก็แล้วแต่ อันเกิด บุญอันเกิดจากทานศีลเนกขัมมะปัญญาวิริยะขันติสัจจะอธิษฐานเมตตาและอุเบกขาขอให้เป็นปัจจัยสิ้นอาสวะไขอย่างเดียวหรือขอให้เป็นปัจจัยข้าพเจ้าถึงพระนิพพานในปัจจุบันชาตินี้เถิดอย่างเดียวนั่นแหละ จังมันจังมีอานิสงส์มากดีว่าดีเฮาพลิก เป็นอนาคามีคือเพิ่นว่าพุ่นล่ะ อันนี้ก็แต่ว่าก็ต้องขึ้นอยู่กับจิตสุดท้ายก่อนที่จะตายเด้อ จิตสุดท้ายก่อนที่จะตาย นึกถึงอันใดอันหนึ่งที่เฮาเคยเฮ็ด ดีใจได้สร้างศาลานี่ ดีใจ หรือว่าภาวนาพุทโธไปเรื่อยตายจังซี่ หรือจับลมหายใจเข้าออก พร้อมคำบริกรรมเนี่ยจับไปจับมาตายจังซี่ เจตนาตัวนี้สิพาไปเองดอก เจตนาในการว่าขอบุญที่ข้าพเจ้าทำนี้จง ให้ข้าพเจ้าถึงพระนิพพานปัจจุบันถึงบ่ถึงก็สร้างมันสิไปของมันเอง มันตกมันก็ตกสูง เราเนี่ยตั้งจิตเจตนาสูงเอาไว้ ทุกคนต้องเชื่อมั่นในตัวเอง ปฏิบัติเองรู้เอาเองเห็นเอาเองบ่จะไปเชื่อไผแม้กระทั่งผู้บอกผู้สอน ให้ทุกคนยืนยันตัดสินด้วยตัวเอง เอาสมาทานซะ